สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพลินจะพามาดูอำเภอนาแกนะครับผมวันนี้ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่ครับเราก็กำลังเข้าตัวอำเภอนะครับผม ตัวอำเภอก็ใหญ่อยู่นะครับผม นี่ครับอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับผม รถก็เยอะนะครับชุมชนหนาแน่น ชุมชนก็คึกคักอยู่นะครับผม อำเภอนาแกนครพนมนี่นะครับ อำเภอนี้ก็เป็นอำเภอด้านทิศใต้ของจังหวัด นครพนมครับอำเภอนาแกนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ถนนก็ จะแคบๆหน่อยนะครับผม ถนนแคบๆ นะครับ ด้านขวาก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับผมด้านขวา ธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอนาแกนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นแยกนะครับผมแยกไปซ้ายไปอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับผมตรงไปก็ไปอำเภอธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดมุกดาหารตรงไปนะครับผม อำเภอธาตุพนมจังหวัดมุกดาหารตรงไปนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่ว่าการนะครับผมรวมถึงสถานีตำรวจภูธรนาแกนะครับผมด้านขวา ติดกับที่ว่าการเลยนะครับผม ด้านซ้ายก็เป็นศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนะครับผมด้านซ้าย ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลนาแกผดุงราชกุดเจริญนะครับผมด้านขวา รวมถึงไปรษณีย์นะครับผมด้านซ้ายไปรษณีย์อำเภอนาแก นะครับ แล้วก็โรงเรียนเซนต์ยอเซฟนาแกนะครับผมด้านซ้ายมือ ของเรานะครับผม นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราออกมาจากโรงเรียนเซนต์ยอเซฟอำเภอนาแกนะครับผมเมื่อสักครู่เราเลี้ยวไปดู โรงเรียนอำเภอนาแกเฉยๆนะครับผม เราก็จะไปกันต่อนะครับผมเลี้ยว ซ้ายไปนี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเราก็จะไปกันต่อนะครับผม ไปกันเลย go go นี่ครับเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับผม กับช่องก๊อฟพาเพลินนะครับผม ทางซ้ายเราก็จะเป็นโลตัสตลาด อำเภอนาแกนะครับผมสาขา อำเภอนาแกโลตัสตลาดนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นปั๊มปตท.อำเภอนาแกนะครับผมด้านซ้ายมือนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรงเรียนนาแกพิทยาคมนะครับผมด้านขวามือของเรานะครับ ครับเลยตรงนี้มาก็ถนนก็ จะเป็นเกาะกลางเหมือนกันนะครับผมเกาะกลาง กลางถนนนะครับ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่นะครับ อำเภอก็ใหญ่อยู่นิดนึงนะครับผม นี่ครับเราก็จะไปกันต่อนะครับผม ดูกันต่อเลยนะครับดูยาวๆไปเลยนะครับผม โก้โก้ ถนนช่วงนี้ก็ จะเป็นสี่เลนตลอดนะครับผม นี่ครับแล้วผมก็จะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมด้านขวามือเป็นปั๊มเซลล์นะครับผมด้านขวามือของเรา ปั๊มเซลล์สาขาอำเภอนาแกนะครับผมด้านขวามือนะครับ นี่ครับเราก็ออกจาก นอกอำเภอนาแกนะครับผม ออกจากตัวเมืองอำเภอนาแกนะครับผมหลังจากนี้ก็จะหมดอำเภอแล้วนะครับผม อีกสักครู่ก็ถนนจะแคบแล้วนะครับผม อันนี้ป้ายเขาบอกบ้านต้นแหนนะครับผม บ้านต้นแหนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม ถนนตอนช่วงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางตลอดแนวนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นทางแยกเลี่ยงเมืองนะครับผมเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับด้านหน้าป้าย เขียวๆนั่นแหละครับป้ายเขาบอกว่าอำเภอธาตุพนมตรงไปนะครับผมป้ายเขาบอกนครพนมเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกไฟแดงนะครับผมตรงนี้สามแยกเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับผม แยกไฟแดงรอสัญญาณไฟแดงสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ทางหลวงหมายเลข223นะครับผมหรือว่าสายสกลนาแกนั่นแหละครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อถนนมัธยมจันทร์นะครับผม นี่ครับ อันนี้เราก็ จะไปกันต่อนะครับผม เราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับผมถนน223แยกมาจากเลี่ยงเมืองเมื่อสักครู่นี้นะครับผมที่ผมผ่านมาตอนนั้นไม่ใช่ทางหลวง223นะครับผมที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข2425นะครับก็ทางหลวงหมายเลข223ก็จะเป็นเลี่ยงเมืองแทนนะครับผม เขาจะไม่เข้าในเมืองตัวเมืองอำเภอนาแกนะครับผม ก็จะตัดออกเลี่ยงเมืองเลยนะครับผมไม่เข้าตัว อำเภอนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นแยกไปอำเภอดงหลวงนะครับผม ก็คือเลี้ยวขวาด้านหน้าของเรานะครับผม อันนี้ป้ายเขาบอกบ้านจอมมณีนะครับผม อันนี้ตำบลพี่มานนะครับผม ตำบลพี่มานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงนะครับผม ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับผมก็คือเลี้ยวขวาตรงสามแยกไฟแดงตรงนี้นะครับผมแต่ผมไม่ได้เลี้ยวนะครับผมตรงไปนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสองช่องจราจรแล้วนะครับผม ก็คือถนนแค่เป็น2เลนนะครับผมด้านหน้าของเรานะครับ ครับผมป้ายเขาบอกอำเภอท่าพนม 16 โลนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่นะครับผม